เลย์ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีในประเทศไทย จัดงานยิ่งใหญ่ในงาน เลย์ Joyneration สามสิบ ปี จอยได้ทุกเจนเลย์ ผนึกคาแรคเตอร์ บี ที ทเวนตี้วัน มอบของขวัญของพรีเมียมสุดคิ้ว ตอบแทนลูกค้าคนไทยในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านตลาดขนมขบเคี้ยว กลุ่มมันฝรั่งทอดกรอบ และความเป็นขนมสุดจอยของทุกเจเนอเรชั่น ครองใจผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน ในโอกาสฉลอง สามสิบ ปี เลย์ขอชวนทุกเจนไปร่วมเดินทาง ย้อนเวลาสัมผัสปรากฏการณ์ความจอยที่เคยมีร่วมกับเลย์ พร้อมกับกิจกรรมร่วมสนุกและใกล้ชิดกับนักแสดงที่กำลังมาแรง ต้าห์อู๋ และ สี่ หนุ่มจากซีรีส์ดัง GELBOYS สถานะกั๊กใจ ที่จะมาร่วมเติมเต็มความจอยกันแบบเต็มพิกัด ณ สยามพารากอน ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณ ชลกร อภิชาติธรรม ผู้อำนวยการฝ่ายตลาด ธุรกิจอาหารและขนมขบเคี้ยว เป๊ปซี่โคภูมิภาคอินโดจีน เป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยพื้นที่จัดงานได้มีการตกแต่งบรรยากาศย้อนวัย และแบ่งเป็นแต่ละยุคสมัยให้ทุกเจนได้เข้าร่วมสนุก ในโอกาสฉลองครบรอบ สามสิบ ปี เลย์ยังส่งต่อความสุขกับกิจกรรมเล่นใหญ่ แจกความจอยทั่วไทย มอบของขวัญ Special Collection กับคาแรคเตอร์ บี ที ทเวนตี้วัน ที่มาร่วมสร้างสีสันฉลองครบรอบ สามสิบ ปี เพื่อตอบแทนกลุ่มลูกค้าคนไทย
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณเลพูดถึงงานงานสามสิบปีเลยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับอีเวนต์นี้
ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ แล้วก็น้องๆเจลบอยที่มาร่วมงานเลย์สามสิบ ปีวันนี้นะคะ ก็ปีนี้ค่ะเป็นปีที่พิเศษของเลย์นะคะ เพราะเป็นปีที่เลย์ครบรอบ สามสิบ ปีในเมืองไทยเนาะ แล้วเราก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองมาตั้งแต่ต้นปี แล้วก็จะมีไปตลอดจนถึงสิ้นปีนะคะ ถ้าจำกันได้ก็คือช่วงต้นปีจะมี Master Flavor ที่เราเฉลิมฉลองรสชาติใหม่ๆของเลย์ทั้งหมด สองร้อย กว่ารสชาติ ตอนนี้มาถึงงานของ Master of Joy ก็คือเลย์สามสิบ ปี จอยได้ทุกเจนเลยนะคะ ก็คือเป็นงานของวันนี้ ก็เราเริ่มเอ่อ collaboration ก็คือจับมือกับ บี ที ทเวนตี้วัน นะคะของ ไลน์ Collection มีพรีเมียมน่ารัก แล้วก็มีสติกเกอร์ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ อันนี้วันนี้เป็นวันโอกาสดีมากๆที่เราก็จะมาเปิด collection ใหม่ที่จะไปทำกับ ไลน์ในช่วงเดือนหน้า แล้วเราก็จะเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมกิจกรรมของเลย์ในวันนี้นะคะ ว่าจะเป็นเจนไหนก็ตาม จะมากับเพื่อนพ่อแม่คู่รักหรือใครก็ตามนะคะ สามารถจอยกับเจนได้ จอยกับเลย์ได้ทุกเจนนะคะ อันนั้นคือจุดประสงค์ของงานนี้ค่ะ
อย่างวันนี้ความพิเศษแต่ละบูธเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
ความพิเศษแต่ละบูธที่อยากจะเชิญชวนให้มาร่วม
อ๋อโหวันนี้มีหลายบูธมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่เจน เก้าสิบ วาย ทู เค Gen ปัจจุบัน Gen Z ตั้งแต่ Gen X Gen Y Gen Z มีทุกอัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามใน สามสิบ ปีที่ผ่านมาสามารถ enjoy แล้วก็มาสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันได้ทั้งหมด จะมีโซนที่เป็นโซนทีวี จะมีโซนที่เป็นโซนเล่นเกม แล้วก็เป็นโซนที่เราซื้อของพรีเมียม มีทุกโซนเลยค่ะ สามารถร่วมสนุกกันได้ค่ะ
ทำไมจะต้องเป็นน้องๆเจ็บ
อ๋อ น้องๆเจลบอยก็ขอบคุณมากๆที่ที่วันนี้มากับพี่ๆนะคะ ก็คือว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ เป็น Gen Z ที่มีความสามารถ แล้วก็เป็นกลุ่มที่สร้างความ joy ให้กับหลายๆ generation ไม่ใช่แค่เด็กๆเท่านั้น จริงๆแล้วพี่ๆเองเนี่ยหรือว่าครอบครัวเองเนี่ยก็ enjoy กับความน่ารักของน้องๆ แล้วก็ วันนี้มาเพื่อแจก joy ค่ะ เลยเลยต้องการจะเลือก น้องๆเจลบอยมาเพื่อที่จะทำให้ความ joy เนี่ย สามารถวิ่งไปหาทุก generation ได้เหมือนกันนะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
อยากให้น้องๆพูดถึงพี่เลเลน่าจะอายุมากกว่า เป็นยังไงบ้างมาร่วมงานวันนี้
ผมเอาจริงๆก็ดีใจมากเพราะว่าเหมือนแบบคือแบบรู้สึกว่าโตมาก็รู้จักเลแล้วก็อยู่ทุกยุคสมัยเลยไม่ว่าจะเป็นแบบตอนเด็กกับญาติๆเพื่อนประถมก็มัธยมก็มหาลัย มันก็มีเลเป็นส่วนประกอบตลอดเวลาก็ดีใจที่ได้มาร่วมแบบสามสิบปีเลแล้วก็ มัน joy generation จริงครับเลเป็นของทุก generation มาก
ครับก็จริงๆก็ต้องพูดว่าเอ่อต้องพูดต้องเรียกว่าพี่เลเพราะว่าเดินลืมตาดูโลกมาเนี่ยก็ก็เจอพี่เลแล้วอะไรเงี้ยก็จริงอย่างที่พี่ปายพูดครับผมก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนทุกๆ memory ของของผมในการแบบจอยกับเพื่อนๆหรือว่ามีความสัมพันธ์หรือ relationship ต่างๆเนี่ยก็จะมีเลอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออยินดีมากๆที่ได้มาจอยกับเลสามสิบปีในวันนี้
ก็ขอบคุณเหมือนกันครับที่เหมือนเป็นอีเวนท์ที่พิเศษด้วยเพราะว่าครบรอบ สามสิบ ปีของเลอะไรเงี้ยแล้วก็เออดีใจที่ได้เป็นส่วนร่วมแล้วก็นึกถึงเจลบอยนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์นี้ครับ แล้วก็แบบมีหลายรสชาติที่ อยากให้กลับมาขายเหมือนกันแบบ <laughs> เยอะมาก
เอ่อครับก็รู้สึกดีใจครับ ก็ได้ถึงวันนี้สักทีที่น้องเลกับพี่เลได้ออกงานด้วยกันใช่ก็น้องเลอาจจะอายุ ยี่สิบ พี่เลอายุ สามสิบ แต่ว่าตั้งแต่น้องเลเกิดมาก็เจอพี่เลบ่อยอยู่ เราก็รู้จักกันมานาน ยี่สิบ ปีแล้ว ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอบคุณมากที่เลือกพวกเราเจบอยให้มาออกงานเพื่อส่งความ joy ให้กับ generation ทุก generation
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายอยากให้คุณเมย์ฝากเชิญชวนว่าจัดงานที่ไหนติดตามเลได้ยังไงครับ
ค่ะ ก็จะฝากเชิญชวนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ add ไลน์ของเลนะคะ add add ไลน์ at เลไทยแลนด์ได้เลยนะคะ จะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สติกเกอร์ที่จะแจกฟรีอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีการแลกของรางวัลมีเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดกันถึงต่อไปว่าเรามีเกมอะไรบ้างที่ทำให้ผู้บริโภคทุกๆ gen ทุกๆ joy เนี่ยมาสนุกร่วมกันนะคะ ติดตามได้ทางไลน์ไทยแลนด์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จริงๆอ่ะอาจจะเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกันเลแต่ว่าผมก็กินชอบกินเลมามากๆอยู่แล้ววันนี้เลยแบบกล้าพูดได้เต็มปากว่าเออผมชอบชอบกินขนมเลมากๆแล้วก็มันแค่วันนี้งานคือมันชื่องานมันตรงมากเลยครับผมก็คือแบบว่าแบบสามสิบปี anniversary แล้วก็แบบว่าในทุก generation เลยอย่างเงี้ย Joyneration เพราะว่ามันส่วนตัวผมเองนะชีวิตผมยี่สิบเจ็ดปีอ่ะผมก็แบบเกิดแล้วก็โตมากับเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีความทรงจำอะไรกับมันค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบตอนไป train ที่จีนหรือว่าเป็นช่วงที่ขับมอเตอร์ไซค์ตามหาเลบิงซูหลายๆคนอาจจะไม่ชอบกินเลบิงซูแต่ผมชอบมากเลมอนบิงซู cooling ช่วงก่อนโควิดคือผมมาถึงขั้นกับอันนี้คือพูดจริงๆเลยเคยเล่าให้แบบเคยเล่าให้แบบพี่ๆเขาฟังว่าแบบว่าช่วงที่เขาบอกว่าจะไม่ขายแล้วผมไปตามตามซื้อมาเพราะว่าตอนนั้นมันก็จะลดราคาด้วยอะไร
เสียดายใช่ไหมรสชาติ
วันนี้ก็แบบดีใจที่ได้มาบอกความในใจกับท่านผู้บริหารเลย
ถ้าวันนี้ให้แชร์เรื่องราวจอยๆของเราให้แฟนๆได้แบบฟังหน่อย
ก็ ก็ตอนนั้นแหละฮะมันเป็น moment ที่ บิงซูเลมอนบิงซูเลมอนบิงซูผมขับมอเตอร์ไซค์หาผมอยู่ในมหาลัยปีสองแล้วก็คือตามเส้นพหลโยธินนะครับผมกวาดซื้อมาหมดเลย หลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยลองที่เคยทานปะ จริงอาจจะเป็นรสชาติแบบนั้นก็ได้เลยเพราะว่าผมแบบ ชอบอุ้ยโอ๊ยแป๊บนึงนะฮะ
เปิด
มัน
เปิดดี
มันอาจจะแบบว่าช่วงนี้ออกกำลังกายครับ
อ่า
นะเพราะเตรียมพร้อมซีรีส์ด้วย
เออฝากกับงานเลหน่อยค่ะ
ก็ฝากงานเลยนะครับที่พารากอนนะครับก็มากันได้นะครับก็จะมีบูธต่างๆนะครับ immersive ที่จัดเป็นแต่ละ generation นะครับไม่ว่าจะเป็นยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน หรือว่ายุคปัจจุบันให้ได้แบบมาถ่ายรูปกันแล้วผมเชื่อว่าคนเดินผ่านไปผ่านมา ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเลยก็คือจะต้องเคยเห็นเลแบบทั้งในและก็ต่างประเทศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่าที่ไทยก็เป็นอีกรสชาติที่อร่อยมากสำหรับแฟนๆอินเตอร์นะที่แบบว่าไม่เคยแบบลองรสชาติไทยมาลองดูส่วนไทยอ่ะจริงๆอ่ะมันจะมีรสชาติแบบอะไรใหม่ๆที่แบบยังไม่เคยลองเช่นรสชาติแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสต้องลองซื้อมาทานดูอร่อยมาก